สวัสดีครับ ชาวสนามบอลทุกท่าน วันนี้เราได้วิเคราะห์ฟุตบอลคู่เด็ดคู่เดือดประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ มาฝากทุกท่านกันเหมือนเช่นเคย ส่วนใครที่เข้ามาชมคลิปและยังไม่มีที่เดิมพันดีๆ ผมแนะนำที่นี่เลยครับ @สนามบอล999 ที่นี่เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคอบอลอย่างพวกเราอยู่อีกมากมาย ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไปติดตามกิจกรรมดีๆกันได้เลย มากันเลยครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคู่ VIP ที่ผมจะแนะนำวันนี้อยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ 5 พบ แมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงทีมอันดับที่ 2 ครับ เจ้าบ้านอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์สถิติ 10 นัด พวกเขาชนะ 5 เสมอ 2 และแพ้ 3 เกม ถือว่าทรงๆครับไม่ได้ดีไม่ได้แย่เท่าไหร่ ส่วนสถิติ 5 เกมล่าสุดพวกเขาชนะเปรสตันไป 3-0 ชนะฟูแล่ม 1-0 แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 4-2 แพ้อาร์เซนอล 0-2 และก็ชนะ บอร์นมัธ 1-0 มาดูสถิติทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้รองจ่าฝูงกันบ้างดีกว่านะครับ สถิติ 10 นัดพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการชนะไปถึง 7 เสมอ 1 และแพ้ 2 ยอดเยี่ยมสมราคาจ่าฝูง ส่วนสถิติ 5 เกมล่าสุดของพวกเขาชนะอาร์เซนอลไป 1-0 ชนะวูฟแฮมตันไป 3-0 ชนะท็อตแนม ฮอตสเปอร์ 4-2 แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-2 แพ้เซาท์แฮมป์ตัน 0-2 ส่วนสถิติการเจอกัน 10 ครั้งล่าสุดจ่าฝูง รองจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยทำได้ดีกว่าครับโดยการชนะ 5 เสมอ 1 และ แพ้ไป 4 ครั้งด้วยกัน ความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับสเปอร์ของกุนซือ อันโตนิโอคอนเต้เพิ่งจะบุกเอาชนะเปสตันไป 3-0 ในศึก FA ครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับ นอกเสียจากลูคัสมูล่ากับเปเป้ซาสองแข้งเดี้ยงหน้าเดิมเลย ซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวทั้งคู่ครับ คาดว่าคอนเต้เตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมีแฮร์รี่เคนออกสตาร์ทยืนปลาเป้าในสกอร์ ใช้เดยาน คูลูเลฟสกี้กับซองฮุงมิน ผนึกกำลังเป็น2กองกลาง คอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลัง ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเพิ่งจะเปิดหลังเชือดนิ่มอาร์เซนอลไป 1-0 ในศึก FA ครับ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นกัน สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะจะไร้เงาของจอห์นสโตนฮะ ปราการหลังน้ำดีวัย 28 ปีที่เดี้ยงมาสดๆร้อนๆจากแมตช์ดังกล่าว คาดว่าเป๊ปเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-2-1 โดยมีเออร์ลิง ฮาแลนด์ออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่าย ใช้อันคายกุนโดกันกับเควินเดอะบอยควงคู่กันมาสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลัง ขณะที่ลิโอ ลูอิสกับ โรดิโก เอนันเดสปักหลักคุมเชิงอยู่ด้านกลาง ตามสูตรเลย ทัศนะ ของคู่นี้แม้ว่าช่วงหลังเจ้าถิ่นสเปอร์จะเริ่มติดเทอร์โบกลับมาเก็บใช้ได้บ้างแล้ว แต่ว่า ด้วยศักยภาพของทีมโดยรวมเนี่ย ยังไงก็สู้ทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ลำบากครับ ประกอบกับสถานการณ์ลุ้นแชมป์ก็กำลังเข้มข้นจน ไม่สามารถ พลาด 3 คะแนนได้เลย ฉะนั้นทุกนัดที่เหลือต้องเน้นเป็นพิเศษฮะ เพื่อไล่จี้อาร์เซนอลต่อไป อย่างไรก็ดี 3 หน ท้ายสุด นอกจากการกำชัยรวดแล้วเนี่ย ยังผลิตสกอร์แบบดุดันไม่เกรงใจใครไปถึง 8 เม็ดอีกด้วย นอกจากนี้เจอกันหนล่าสุด ที่ เอติฮัดสเตเดียมก็เป็นฝ่ายไล่ยำ 4-2 ฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากเรทกับภาพรวมแล้ว แนะนำให้อยู่ต่อไม่ต้องรอลงอาญา มั่นใจเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ ตะบันสกอร์ให้ชัวร์ ฟันธงจัดหนักเรือใบสีฟ้า ท้าให้ลองเลย คู่ถัดไปเราอยู่กันที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับ เป็นการเจอกันระหว่าง โวล์ฟบวกทีมอันดับ 7 พบบาเยิร์นมิวนิก จ่าฝูงทีมอันดับ 1 เจ้าบ้านอย่างโวล์ฟบวกสถิติ 10 นัด พวกเขาชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ถือว่าทำได้ดีพอสมควรครับ สถิติ 5 เกมล่าสุดพวกเขาแพ้ให้กับยูเนียนเบอร์ลินไป 1-2 แพ้เวเดอร์เบรแมนไป 1-2 ชนะแฮซ่าเบอร์ลิน 5-0 ชนะไฟบวก 6-0 แพ้เอาส์บวก 0-1 เรามาดูสถิติทีมเยือนจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างดีกว่าครับ 10 เกมล่าสุดพวกเขาชนะ 6 แพ้ 4 ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมสมราคาจ่าฝูงจริงๆ แต่ส่วนสถิติ 5 เกมล่าสุดนั้นพวกเขาดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ เพราะว่าพวกเขาเพิ่งจะชนะไมนซ์ 4-0 เสมอไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต 1-1 เสมอโคโลนไป 1-1 เสมอไลป์ซิก 1-1 เสมอเรดบูลซัลซ์บวกไป 4-4 สถิติการเจอกัน 10 นัดล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ ด้วยการเอาชนะไปถึง 9 ครั้ง เสมอเพียง 1 ครั้ง ความพร้อมของทั้ง 2 ทีม นิโก้โควักผู้จัดการทีมของวอล์ฟบวกจะไร้เงาของลูคัสเมซาหัวหอกวัย 24 ปี เพราะยังสลัดคราบเดี้ยงไม่ได้ แต่กำลังรบที่เหลือพร้อมลุยกันอยู่นานแล้วครับ คาดว่า จะยังมั่นใจในตัวของปาตริกวิมเมอร์ โยนัสวิน และยาคุบ คามิสกี้ให้รวมพลังกันผลิตสกอร์ได้ ในส่วนของยูเนียน นาเกลมันกุนซือของบาเยิร์นมีลิสต์ลูกทีมเจ็บอยู่ 4 ราย ได้แก่ลูก้า แอกนองเดช ซาดิโอ มาเน่ นุสอารี มาซาอุย และมานูเอล นอยเออร์ เชื่อว่าเกมนี้ เลออย ซาเน่กับคิงส์ลีย์ โกมอง จะได้รับโอกาสลงป่วนริมเส้นของทั้งสองฝั่งครับ ทัศนะของคู่นี้หมาป่าแห่งเมืองเบียร์อยู่ๆก็ช็อตไปเฉยเลย แพ้มา 2 เกมซ้อนด้วยกันเลย ใน 2 ถ้วยด้วย ตอนนี้อยู่ในอันดับ 7 ของตารางในศึกบุนเดสลีกา ส่วนทางบาเยิร์นปลดล็อกครับ คว้าชัยได้แล้วก็จริงแต่ว่าในนัดที่แล้ว ก็เป็นส่วนของบอลถ้วย ส่วนบอลลีก ตั้งแต่ปีใหม่มายังสะกดคำว่าชนะยังไม่ได้เลย ยังดีที่บุญเก่าทำมาเยอะครับ จึงรั้งอันดับจ่าฝูงไว้ได้ ซึ่งเกมนี้เรทราคาบอลเปิดมาบาเยิร์นต่อ 1 ลูก ถึงแม้ว่า จะแนะนำให้ลอง วบวกกันดีกว่าครับ พวกเขาเป็นทีมหนึ่งที่ลงเล่นในรังได้แกร่งมาก พอโชว์ผลงานอยู่ที่แข่ง 8 ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 1 เลย ถึงแม้ว่าเสือใต้จะกลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้แล้วก็จริง แต่ก็ ยังคงไม่ง่ายที่จะบุกมายิงขาดถึง 2 ประตูที่ลงสนามแห่งนี้ แนะนำให้ลองครับเกมนี้ คู่สุดท้ายที่ผมจะให้วันนี้อยู่ที่กันโชเซเรียอาอิตาลีครับ คือการพบกันระหว่างอินเตอร์มิลานทีมอันดับ 2 พบเอซีมิลานทีมอันดับ 5 เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานผลงานรวมล่าสุด 10 เกม ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 สถิติ 5 เกมล่าสุดชนะอาลาตันตาไป 1-0 ชนะเครโมเนเซ่ 2-1 แพ้เอมโปลีไป 0-1 ชนะเอซีมิลานไป 3-0 และชนะเวโรนา 1-0 มาดูสถิติทีมเยือนอย่างเอซีมิลานกันบ้างดีกว่าครับ 10 เกมล่าสุดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 6 ถือว่าอาการย่ำแย่มากครับสำหรับพวกเขา สถิติ 5 เกมล่าสุดพวกเขายังไม่ชนะเลย แพ้ซันโซโลไป 5-2 แพ้ลาซิโอ 0-4 แพ้อินเตอร์มิลานไป 0-3 เสมอเลเช่ 2-2 และ เสมอโตริโนไป 0-0 สถิติ 10 เกมที่เจอกันล่าสุด อินเตอร์มิลานทำได้ดีกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 เกมด้วยกัน ส่วนความพร้อมของทั้ง 2 ทีม เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์มิลานภายใต้การนำทีมของซิโมเน่ อินซากิผลงาน 5 เกมหลังสุด รวมกันทุกรายการเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัดด้วยกัน ส่วนสภาพความพร้อมนั้นจะขาดเพียงมาเซโล โบโซวิชที่บาดเจ็บแค่รายเดียว ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ตามถนัดอีกครั้งครับ แดนกลางจะวางนิโคโล บาเลล่า คาลาน ซันซา โนกู และเฮนริก มาคิทยาน คอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมี 2 หัวหอกแดนหน้าเป็นเลาตาโล มาติเนส และเอดิน เชโก ลงล่าสกอร์ในเกมนี้ ฝั่งทีมเยือนอย่างพลพรรคปีศาจแดงดำเอซีมิลานของกุนซือสเตฟานโน ปิโอเล่ ผลงานย่ำแย่ไม่ชนะใครรวมทุกรายการมาถึง 6 เกมติดกันแล้วครับ ส่วนสภาพความพร้อมเกมวันนี้มีตัวเจ็บเดี้ยงยังคงเป็นหน้าเดิมๆ ซึ่งหมายถึงว่าพวกเขาจะไม่มีแกนหลักอย่างไมค์เมนยอง ฟิกาโย โทโมริ และอิสมาเอล เบนนาแซในเกมนี้ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะวางอเล็กซิส เซเลเมกอส บราอิม ดิอาร์ต และลาฟาเอล เลอา คอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมีหัวหอกตัวเป้าเป็นโอลิเวเย่ ชิรูลงบู๊ในเกมนี้ด้วย ส่วนทัศนะของเกมนี้เป็นศึกมิลานดาร์บี้เจ้าบ้านงูใหญ่ อินเตอร์มีผลงานเย้าที่ยอดเยี่ยมเพราะว่า 5 นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 นัด ขณะที่เกมเยือนอย่างเอซีมิลานมีผลงานย่ำแย่ครับไม่ชนะใครมา 6 เกมติดกันแล้ว เรทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านอินเตอร์เป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำให้อยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับ เราต้องบอกเลยว่าเทียบฟอร์มกันแล้วตอนนี้อินเตอร์ดูดีกว่าเยอะขุมกำลังพร้อมกว่าเยอะเลยครับ ซึ่งต่างจากมิลานที่มีแกนหลักเจ็บอยู่มาก ผู้รักษาประตูยังต้องทนกับทาทาลูซานูที่โดนยิงตรงกรอบโอกาสเข้าแทบจะ 100% แถมไม่มีแนวรับอย่างฟิกาโยโทโมริที่บาดเจ็บอยู่ด้วย บอกเลยว่ามิลานอาการหนักแน่นอนครับ เกมนี้มองว่าอินเตอร์ที่แข็งแกร่งกว่าน่าจะเอาชนะไปได้อย่างแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ 3 คู่ VIP ในวันนี้ สเต็ปเต็มติดตามต่อได้ในทุกช่องทางของสนามบอลของเราในลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย วันนี้พวกเรามีกิจกรรมดีๆมาแนะนำกันด้วยนะครับ หากทุกท่านคอมเมนต์ทายผลบอลวันนี้คู่ใดก็ได้ให้ถูกต้องลุ้นรับเครดิตฟรีกันไปเลย แคปส่งมาให้แอดมินของเราได้เลยครับ และวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันวันถัดไปนะครับ ชาวสนามบอลทุกท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ